Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is the short name for coronavirus disease two thousand nineteen. Corona means crown. Because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
สวัสดีค่ะ เด็กๆเกรดวันทุกคน พบกับ teacher angkana เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆเตรียมสมุดภาษาไทยขึ้นมา พร้อมทั้งดินสอแหลม และก็ยางลบนะคะ จากนั้นเขียนวันที่เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ครั้งที่ด้วย เรียนวันไหน เขียนวันที่วันนั้นเลยนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม ให้เรียบร้อย แล้วก็สวยงามเหมือนที่เชื่องคณาเขียนให้ดูเลยนะคะ เขียนเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ teacher angkana นะคะ จะเลือกคำยากจากสัปดาห์ที่สิบนะคะ มาห้าคำ เดี๋ยวเด็กๆ มาฝึกอ่านตาม teacher angkana นะคะ เดี๋ยว teacher angkana จะเลือกสามคำไปลับสมองเหมือนเดิมเลยค่ะ มาดูคำแรกเลยค่ะ spell ตาม teacher angkana เลยนะคะ คำแรกค่ะ แอวอนอแวนไม้เอกแว่น แอคอวอนอแควนไม้โทแขวน แว่นแขวน คำต่อไปค่ะ หอมออือนอหมื่นไม่เอกหมื่น แอสอนอแสน หมื่นแสน คำต่อไปเลยค่ะ เอปอลอวอเปลว ไม้มลายฟอไฟ เปลวไฟ บรรทัดต่อไปค่ะ ผออีผี เอสออืออเสือไม่โทเสื้อ ผีเสื้อ ไม่ม้วนบอใบ โอบอกอบก ใบโบก เดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แว่นแคว้น หมื่นแสน เปลวไฟ ผีเสื้อ และคำสุดท้ายค่ะ ใบโบก เดี๋ยวเรามาเริ่มลับสมองข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ คำแรกนะคะ คำว่า ผีเสื้อ เดี๋ยวฟังที่ชคณาสเปลแล้วเด็กเขียนเลยนะคะ ผออีผี เอสออืออเสือไม่โทเสื้อ ผีเสื้อ เขียนเลยค่ะ ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ใบโบกค่ะ ไม่ม้วนบอใบ โอบอกอโบก ใบโบก เขียนเลยนะคะ และคำสุดท้าย เอปอลอวอเปลว ไม้มลายฟอไฟ เปลวไฟ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเฉลยลับสมองกันค่ะเด็กๆ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ คำว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ผีเสื้อ ผออีผี เอสออืออเสือไม่โทเสื้อ ผีเสื้อ ถ้าเด็กๆถูกติ๊กถูกเลยนะคะ ผิดกากบาทเครื่องหมายผิดแล้วก็แก้ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สองคำว่าอะไรคะ ใบโบกค่ะ ไม่ม้วนบอใบ โอบอกอโบก ใบโบก คำนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ถูกติ๊กถูกเหมือนเดิมเลยนะคะ และคำสุดท้ายค่ะ คำว่าอะไรคะ เปลวไฟ เอปอลอวอเปลว ไม้มลายฟอไฟ เปลวไฟ เด็กๆถูกติ๊กถูกด้วยนะคะ ไหนใครถูกทั้งสามข้อ เก่งมากๆเลยค่ะ ดิฉันคณะปรบมือให้ค่ะ ในคาบเรียนที่แล้วนะคะ เราเรียนสระอะไรไปคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ สระโอนะคะ แล้วก็พาทีบทที่ห้าไปแล้ว เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาเรียนสระ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ที่เชื่องคณาจะสอนอยู่สองสระนะคะ ก็คือสระอึ แล้วก็สระอือนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยสระอึก่อนนะคะ รูปร่างหน้าตาของสระอึก็จะเป็นเหมือนดังสไลด์ที่เชื่องคณากำลังโชว์เด็กๆอยู่ตอนนี้นะคะ สระอึนะคะจะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ออกเสียงอึนะคะ ออกเสียงอึ วิธีการเขียนสระอึนะคะ จะให้ลากเส้นตามลูกศรที่เชื่องคณาทำไว้เลย โดยเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ลากตรงมาแล้วโค้งไปหมายเลขสองนะคะ แล้วก็หมายเลขสามม้วนเป็นวงกลมนะคะ ก็จะกลายเป็นสระอึนะคะ เด็กๆ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีการเขียนสระอึนะคะ เด็กๆ เราจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่า หออึหึนะคะ ส่วนบางคำถ้ามีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดจะอยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะ เช่นคำว่า ดออึงอดึง งองูก็จะเป็นตัวสะกดนะคะ มออึนอมึนนะคะ นอหนูก็จะเป็นตัวสะกด สระอึของเราก็จะอยู่บนพยัญชนะต้นเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำที่ประสมสระอึและมีตัวสะกดด้วยนะคะ ยอยักษ์นะคะ เป็นพยัญชนะต้น ประสมสระอึ และประสมกับตัวสะกดก็คือ ดอเด็ก เราจะสะกดคำนี้อ่านสะกดคำนี้ว่า ยออึดอ ยึด อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยออึดอ ยึด เก่งมากๆเลยค่ะ ตัวอย่างคำต่อไปค่ะเด็กๆ ช่วยที่เชิงคณะอ่านสะกดคำนี้หน่อยนะคะ นอหนูเป็นพยัญชนะต้น ประสมสระอึนะคะ และก็ประสมตัวสะกดก็คือกอไก่นะคะ เราจะสะกดคำนี้ว่า นออึกอ นึก อีกครั้งหนึ่งค่ะ นออึกอ นึก เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านตัวอย่างคำนะคะ จะมีสองบรรทัดนะคะ บรรทัดบนเนี่ยจะสังเกตว่าจะมีพยัญชนะต้นประสมสระอึและก็ตัวสะกดนะคะ ส่วนบรรทัดข้างล่างเนี่ยนะคะ จะเพิ่มเข้ามาก็คือวรรณยุกต์นะคะ ก็คือไม้เอกไม้โท เดี๋ยวเราไปสะกดพร้อมๆกับที่เชิงขนาดตั้งแต่คำแรกเลยค่ะ ลออึกอ ลึก คออึกอ คึก ถออึงอ ถึง ออึดอ อึด บรรทัดที่สองค่ะ นออึงอหนึ่งไม้เอก นึ่ง ผออึงอผึงไม่โท พึ่ง ขออึนอขึนไม่โท ขึ้น และคำสุดท้าย ออึงออึงไม่เอก อึงนะคะ ตัวสีดำจะเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ตัวสีเขียวจะเป็นตัวสะกดนะคะ ส่วนสระอึจะเป็นสีแดงเหมือนกับตัววรรณยุกต์นะคะเด็กๆต่อไปค่ะเด็กๆ ที่เชิงคณามีรูปภาพมาให้เด็กๆดู เด็กๆช่วยคิดดูสิคะ มันจะมีคำหนึ่งนะคะที่มีผสมสระอึนะคะ แต่ผักชนิดนี้มีชื่อสองพยางค์ ช่วยที่เชิงคณาคิดหน่อยสิคะ มันน่าจะชื่อผักอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือ เก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือตำลึงนั่นเองค่ะ ตออำตำ ลออึงอลึง ตำลึงค่ะ เป็นผักชนิดหนึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ ภาพต่อไปค่ะเด็กๆ โอ้โห ภาพอะไรเอ่ย อ่า มีรสชาติที่หวาน คือรังอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบก็คือ รังผึ้งนะคะ รอไม้หันอากาศงอรัง ผออึงอผึ่งไม่โทผึ้ง รังผึ้งนะคะ ก็มีคำว่าผึ้งนะคะ ที่ผสมสระอึเก่งมากๆเลยค่ะคำต่อไปค่ะเด็กๆ โอ้โห เป็นเมนูอาหารซึ่งหลายคนชอบทานเลย คืออะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากๆเลยค่ะ ก็คือ ปลานึ่งนั่นเองค่ะ สเปลค่ะ ปลออาปลา นออึงอหนึ่งไม้เอกนึ่ง ปลานึ่ง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ จะเป็นสระอือนะคะ สระอือนะคะ จะแตกต่างกับสระอือนะคะ เขียนคล้ายๆกัน แต่คนละสระนะคะ เด็กๆ แยกให้ออกนะ อ่ะ มาดูกันค่ะ สระอือนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ วิธีการเขียนสระอือนะคะ เด็กๆดูตามภาพที่เชิงคณาเลย เราจะเริ่มที่หมายเลขหนึ่งนะคะ ลากเส้นตรงมา จากนั้นหมายเลขสองโค้งมาค่ะโค้งมานะคะ หมายเลขสามก็ขีดลงมาเป็นเส้นตรงสองขีดนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยเลย สระอือเป็นสระเสียงยาวออกเสียง อือนะคะ ออกเสียง อือ จำให้ดีนะคะเด็กๆวิธีการเขียนสระอือค่ะเด็กๆ เราก็จะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะ บางคำนะคะ สระอือจะไม่มีตัวสะกดนะคะ จะมีออ่างเขามาอยู่ข้างกัน เป็นเพื่อนกันนะคะ อย่างเช่นนะคะ คำว่ามออืออมือ มอม้าจะเป็นพยัญชนะต้นนะคะ สระอือกับออ่างก็คือสระอือนั่นแหละค่ะ ก็คือไม่มีตัวสะกดนะคะ เขาจะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ อีกคำหนึ่ง คออืออ คือนะคะ แล้วก็มีอีกคำอื่นหลายๆคำเลยนะคะ ส่วนบางคำนะคะ ถ้ามีตัวสะกดนะคะ ออ่างเนี่ยจะหายไปนะคะ แล้วตัวสะกดก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ ก็เช่นคำว่ามออือดอมืดนะคะ ดอเด็กก็เป็นตัวสะกดออ่างก็หายไปนะคะ คออือนอคืน นอหนูก็เป็นตัวสะกดออ่างก็หายไปเหมือนกันนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เราไปดูตัวอย่างนะคะคำที่ประสมสระอือแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็จะเจอทั่วไปเลยก็คืออ่าอย่างเช่นคำแรกนะคะ มอม้าเป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอือนะคะ ก็ไม่มีตัวสะกดก็จะอ่านได้ว่าอ่านสะกดได้ว่า มออืออมือนะคะ จะเห็นว่าออ่างจะอยู่คู่กับสระอือเลยนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันในกรณีที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเด็กๆ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะเด็กๆ คำที่ประสมสระอือแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ พยัญชนะต้นถอถุงนะคะ ประสมกับสระอือ เราจะอ่านสะกดคำได้ว่า ถออืออถือ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถออืออถือ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำนะคะ ที่ประสมสระอือแบบมีตัวสะกดนะคะ ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ประสมสระอือ และก็มีตัวสะกดก็คือมอม้า เราจะอ่านสะกดคำนี้ว่านะคะ ยออือมอยืมนะคะ ออ่างจะหายไปนะคะเด็กๆ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ยออือมอยืม เก่งมากๆเลยค่ะ อีกคำหนึ่งค่ะเด็กๆนะคะ คอควายเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ประสมสระอือนะคะ และประสมกับตัวสะกดก็คือนอหนู เราจะอ่านสะกดคำนี้ได้ว่า คออือนอ คืน อีกครั้งหนึ่งค่ะ คออือนอ คืน เด็กๆฝึกอ่านนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เชื่องขนามีรูปภาพมาให้เด็กๆดูเหมือนเดิมนะคะ คำนี้จะประสมสระอือ เด็กๆช่วยที่เชื่องคณาคิดดูสิคะ คำนี้น่าจะคือคำว่าอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คือคำว่า มือ มออืออมือ มีตัวสะกดไหมคะ คำนี้ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ออ่างจะเป็นเพื่อนของสระอืออยู่คู่กันนะคะ รูปภาพถัดไปค่ะเด็กๆ คือภาพอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ คือคำว่าอะไรคะ หนังสือนั่นเองค่ะ สเปลค่ะ หอนอไม่หันอากาศงอหนัง สออืออสือ หนังสือ คำว่าสือนะคะ ประสมสระอือนะ และภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ ช่วย teacher angkanaคิดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าคำนี้น่าจะคือคำว่าอะไรเอ่ย ผสมสระอือ เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ก็คือ ดื่มนมค่ะ ดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม นอมอนม ดื่มนม คำว่าดื่มนะคะ จะผสมสระอือ และก็มีมอม้าเป็นตัวสะกดด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ หยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมานะคะ เปิดไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ หน้า ห้าสิบเจ็ด ค่ะเด็กๆ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คำสั่งก็คือเติมสระอือ และอ่านนะคะ เด็กๆ ช่วยเติมสระอือ ให้ teacher angkanaเลยค่ะ พร้อมกับออ่างด้วยนะ ให้ครบทุกคำ พร้อมฝึกอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยว teacher angkanaจะเติมให้ดูเป็นตัวอย่าง ที่เหลือเด็กๆ เติมเองนะคะ เวลาอ่านแล้วก็จะสเปลนะคะ เช่นคำแรก อ อือ อ อือ นะคะ แบบนี้นะคะ ทุกคำจนถึงคำสุดท้ายเลยค่ะ ถอ อือ อ ถือเลย เด็กๆทำเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ teacher angkanaมีเพลงสระอือสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดูสิคำอือมือคือสื่อคือ อือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย เราเราเรามาเรียน คำที่ออกเสียงอือ ดู สิคำอือมือคือสื่อคืออือมีอเคียงข้าง ดูดูดูคำอือ ที่มีนอสะกด ยออือนอยืนปออือนอปืนนอเคียงข้างแทนอ เร็วเร็วเร็วไวไว รวบรวมไว้เสียงอือ ยืมลืมกลางคืนเริงรื่นตื่นเถิดคำอือมีมากมาย